มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มึงนี่ แห่งย่านเพิ่นเปลี่ยนดินพี่น้อง ฝนตกค่ำ มื้อใดข่อยหยุดงานพี่น้อง จังซี่เลยตลอด ฝนตก มื้อใดข่อยเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยแดดแจ่มแจ่ม ฟ้าและฝนก็เป็นใจพี่น้อง งามคักเห็ดก็ได้กำลังงามงาม ใส่ละหมู่หนึ่งมันหันพี่น้องข่อยเหลียวเห็นอยู่พุ่น พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ อยากเจอเห็ดต้องลุยป่าตำแยเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ งามงามพี่น้องเห็นบ่ ใบไม้ก็สี เขียวสีแดงสีแหล่พี่น้องเอ้ยใส่ละกอหนึ่งว่าหัน นี่แหละพี่น้องกอหนึ่งเห็นบ่ สามกอนี่ก็ ถ้าว่าเว้าโพดก็สิ ไก่พ่อกิโลแล้วตัวพี่น้อง เอายายพรตัดขาเขาตะกร้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเห็ดก่อนี่พี่น้องเอ้ยห้อยคนเหยียบ กระโพดพ่อคักคัก ผู้ใดน้อ บ่เห็นเห็ดนี่น้อ น้องไผ่กับน้องลุงบ่น้อนี่น้อ ก่องามๆนี่คือเหลียวบ่เห็นนี่ โอ้ย งามคัก พากันเหลียวบ่เห็นเห็ดละว่าสั่นล่ะพี่น้องงามบ่พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำยายพร ยายพรก็สิฟ้าวโงยฟ้าวโงยเด้อพี่น้องเด้อ อันถ้าบ่มาแต่เช้า ก็มายามมื้อแลงก็ฟ้าวถ้ามื้อใดหยุดงานฝนก็ตกห่ำพี่น้อง <laughs> ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคแม่นบ่พี่น้องว่าบ่ แต่ว่ายายพรก็บ่ย่อท้อ กับอุปสรรคเด้อพี่น้องเด้อ เข้าป่าคือเก่าพี่น้อง ถ้าบ่ได้เข้าป่านอนบ่หลับดอกยายพรนั่น พุ่น พี่น้องเอ้ยมีแต่งามๆกำลังขึ้นมูลูมีลี่ เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่นี่ เบิ่งดูพี่น้องมีแต่งามๆเบิ่งแต่ละก่อพี่น้องพุ่นน่ะ ใกล้สิเต็มตะกร้าอีกแล้วเด้บาดที่นี่สองสามก่อพี่น้อง โอ้ยฝนแห้งตกพี่น้องเอ้ย ยายพรแห่งญาติกล่องมีปัญหา อัน มาหม่องเก่าหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องมาค่ำๆมื้อนี้ฟ้าวมาอีกหมู่บ้านเหลียวบ่เห็นเห็ดพี่น้อง เก็บดอนเก่า พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งงามงาม พุ่นน่ะกอหนึ่งพี่น้อง ว่ามันค่ำข่อยเหลียวบ่เห็นพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่กอหนึ่ง มื้อนี้แจ้งจ่างป่าง แต่ว่าฝนก็ตกห่ำ พุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่งเหงา เบิ่งขาเห็ด อืมโพดพ่อสละกอนึงว่าหั่น เอ้า พี่น้อง หันซ้ายหันขวา เอ้ยเห็นน่ะกอหนึ่ง เห็นบ่นี่ เอา เบิ่งงามๆพี่น้อง เบิ่งบางหันเก็บมาก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็ดตัวนี้เพิ่นเต็มกระตาเร็วพี่น้องเอ้ย ยายพรตัดขาเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องแต่มันสิได้ฝ่าวทาย ฝ่าวเก็บพี่น้องเอ้ย อยากพ้อเห็ดงามต้องลุยป่าตำแย่พี่น้องเอ้ย ผู้บางคนถามมายายพรเห็ดมันมักเกิดจังใดว่าซั่น เห็ดตัวนี้สิมักเกิดตามดินล้วนซุยได้พี่น้องเด้อ แล้วก็น้ำปลาตำแย่พี่น้อง ปลาตำแย่ฝรั่งนี่ล่ะ นี่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ฝนก็แห้งตกถ้าเห็ดตัวนี้ออกนี่ฝนตกดีดี มันก็เป็นฤดูกาลของเพิ่นนะพี่น้องว่าบ่เบิ่ง งามงาม โอ้ยฝนก็แห้งตกพี่น้องพุ่นจักหกบ่หกล่ะพุ่น พี่น้องฟังเสียงฝนตกดู โอ้ยฝนแหม มาเป็นจังซี่ เห็ดก็กำลังงามฝนแห้งตกถ้าถ้าฝนตกให้เพิ่นนี่เพิ่นสิเริ่มอัน บานเร็วได้พี่น้องดอกเพิ่นก็สิ ร่วงเร็วโอ้ร่วง ร่วงโรย <laughs> กลายเป็นร่วงเร็วเลยบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเฮาเอาแต่อันใหญ่ๆอันน้อยๆเฮาจงไว้มาเก็บมื้อหน้าพี่น้อง อันนี้ก่อที่คลิปแรกแหกมานเด้พี่น้องที่ยายพรเอาจงไว้นี่เห็นบ่นี่เพิ่นก็ใหญ่แล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะก่อนั่งอยู่มุมพุ่นพี่น้องในๆพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ ในๆดำคุ้มมุมอยู่พุ่นน่ะ ไปยายพรพาไปเอาพุ่นพี่น้องเห็นบ่ อันหกหกได้ปลาเห็ดยายพรก็ได้ ต้องเป็นสาวลุยได้พี่น้อง บ่แม่นสาวขาเลาะได้นี่อันอันนี้สาวขาลุยได้พี่น้อง จังค่อยสิได้เห็ด ถ้าเป็นสาวขาเลาะนี่บ่ได้เด้นี่ ต้องเป็นสาวขาลุยนะพี่น้องเนาะ งามๆพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สวยงามอลังการเลยพี่น้องพุ่น เบิ่ง งามคักบ่พุ่น อวดแต่เห็ดงามยายพร พุ่นน่ะพี่น้องก่อนนั่งเห็นบ่ อยู่ข้างเงาไม้น่ะเห็นบ่ มามามาพี่น้องมาโงยนำกันเห็นบ่ อืมนี่เห็นบ่นี่ นี่ตั้งแต่ ขาใหญ่ๆ ปานขาผู้มาเก็บเอาโลดพี่น้องเอ้ย งามคัก โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง ฮอย ฮอยคนเหยียบเห็ด ผู้ใดน้อมาเหยียบเห็ดเนาะ ฮะ ฮอยน้องๆมาเก็บน้องๆเหยียบเห็ดบ่น้อ เบิ่งพี่น้องงามคักบ่ เบิ่งแหน่ อืม เบิ่งดอกน้อยๆเฮาจงไว้มาเก็บรอบหน้าพี่น้องเห็นบ่ หม้องใดเป็นทา เป็นตาถนอมไว้ยายพรก็สิบ่เอาเบิดพี่น้องหม้องใดมันรกยายพรก็จะโงยออกมาเนาะค่ะเนาะ เอา หม้องนี้พี่น้อง โอ้ยเบิ่ง ฮอยคนเหยียบจนเละตุ้มเป๊ะแล้วนี่พี่น้อง อืมนี่นะพี่น้องก่อนี่งามคักเบิ่งดู ก่อนี่สีนวลๆงามงามนี่ พุ่นน่ะ สีนวลนวลเลยนี่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ฮอยหมู่เพิ่นมาเก็บก่อนยายพรพี่น้องเห็นแต่ฮอยตัดขา <laughs> มาเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเพิ่นฮอยเพิ่นตัดขาไปเกลี้ยงอาบยับพี่น้องเอาแบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเห็ดก่อนนี่งามงาม เบิ่ง ยายพรจะพาโงย เบิ่งแหน่ โงยเบิ่งความสวยงามเพิ่นพี่น้อง งามคักบ่ โอ้ยสะอ่อนเห็ดกำลังงามพี่น้องเอ้ย งามคัก แต่งามงามบาดที่นี่ อัน ล่องตีนเคียหญ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยแฮงพ้อเห็ดหลายบาดที่นี่ เบิ่ง อืม กำลังพอดีกินพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ เบิ่งแหน่ เอ้ยเห็ดเนาะเห็ด ยายพรก็ ให้หมู่คนจีนนำแหน่พี่น้องยายพรก็สิสีกตากแห้งไว้นำ <laughs> เอาไว้ถ้าเฮ็ดเห็ดสวรรค์พี่น้อง เบิ่งกำลังงามๆเลย ซ้ำนี่เฮ็ดเห็ดสวรรค์กำลังแซ่บเด้พี่น้องพู้นน่ะ ป๊าดความสวยความงาม เห็ดประเทศออสเตรียนี่พี่น้อง พู้นน่ะ อืม โอ้ย อืมพู้นน่ะ อืม พุ่นพี่น้องงามคักบ่พุ่นมาตัดขาเข้าตะกร้าพี่น้อง สรุปเห็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งเต็มตะกร้าคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง โอเคนะคะเนาะ มื้อนี้เสนอเมนูผัดเห็ดใส่ปลาหมึกพี่น้อง เบิ่ง รวมเห็ดห้าชนิดนำกันเนาะค่ะเนาะเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหัวสีส้ม เห็ดเกาลัก เห็ดไอ้เฟฟาลิง แล้วก็เห็ดดำหวานพี่น้องเบิดบ่อึดเห็ดกินเด้อ พี่น้องเอ้ยผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บๆมาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ป๊าดมื้อนี้สิกินข้าวแซ่บๆพี่น้องผัดเห็ดเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะยายพรก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและ สุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะเด้อ